สวัสดีค่ะ พามาเข้าป่านะ <laughs> มาดูเห็ดแต่ไม่มีเห็ด เจอบลูเบอรี่ป่าเต็มเลยนะคะ เจอดง ดงบลูเบอรี่ป่า นี่นี่บลูเบอรี่ป่าเต็มเลย ดงมันนะคะ เก็บกิน อืมเปรี้ยวๆหวานๆ เห็ดไม่มี เห็ดไม่มี เอ้ามิกะไปไหนแล้ววะ มิกะ ตั้นเนี่ยเดินไปไกลแท้มานี่ เต็มเลย เปรี้ยวหวาน บลูเบอรี่สดๆนะคะ มาดูเห็ด แต่เห็ดไม่มี มีแต่บลูเบอรี่ สวัสดีค่ะ นี่เลย พาดูบลูเบอรี่ป่านะคะ เนี่ยเต็มเลยนะ แต่เราไม่ได้เก็บ <laughs> ป่าเก่ามันไม่มีเห็ดแล้ว เราก็เลยขับรถมาส่องป่าอื่นอะไรเงี้ยนะคะ ไม่มีเห็ดให้เก็บฝรั่งมาแล้ว พามิกะ มิกะพามาเก็บเห็ด ไม่มีเห็ด ไม่มีเห็ดให้เก็บ เยอะจนเนาะด้วยมาตลาดอืม แต่ไม่มีเห็ด ไม่น่ารีเวป้าไปดูไปดูป่าฝั่งนู้นมิกะ ก็ต่อป้าละยนเนี่ยดกมากเลยเนาะ เห็นไหมเฮ้ย ตรงนี้ดกมากเลย กินจนปากดำแล้ว <laughs> กินจนจนปากดำแล้วเนี่ย แทงตูด อุ๊ยป้าเดี๋ยวพาไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่ง ไปดูเห็ด ป่าเขาโล่งมากเลย เมื่อกี้เจอเห็ดอะไรไม่รู้กินไม่ได้ มันบาน เดี๋ยวจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ป่า ฝนตก อุ้ยเจอกันมาเหอะ ขี้อะไรอะมิกะก็จะ ขี้ ขี้อะไร
Se on jonkun peuran.
ก็เตาเซียนนี่ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดอีหยังนอนี่ เห็ดไม้หรือเปล่า แถวบ้านเราไม่มีเห็ดให้เก็บเลยปีนี้ Meneekö kato toisen puolelle, jos löytyy? นั่นน่ะ จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดไม่มีเห็ด <laughs> ไม่มีเห็ดให้เก็บ เจอต้นสตรอเบอรี่เต็มเลย สตรอเบอรี่ป่านะคะ เห็นไหมเนี่ย นี่ แต่ไม่มี แต่ไม่มีสตรอเบอรี่ อุ้ย เดี๋ยวจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ มีกะนำทางละ ฮะ มด อุ้ยอุ้ยอุ้ย มดอะไรอะ
Metsämuurahainen. Se on kuitenkin joku tikku ottaisi kuori pois ja työntää sinne sisälle, antaa olla vähän aikaa, niin sinne tulee pissa, niin voi nuolla.
เอ อ ชินานวลล่ะ ป่าใหม่ ป่าใหม่ สำรวจส่องป่าเห็ดนะคะ แต่ไม่รู้จะมีไหม อันนี้เหมือนเห็ดผึ้งจะเยอะเนาะป่าเนี้ย แต่ ไม่รู้มันยังไม่ขึ้นหรือเปล่า ทำไมที่อื่นขึ้นเต็มเลย ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ตอนนี้กี่โมงแล้ว เอา Mihin aikaan nyt? Mitä kello? บ่ายโมงครึ่งค่ะ บ่ายโมงครึ่ง วันนี้หยุด วันนี้หยุด พรุ่งนี้เข้า เข้างานกะเช้า อุ๊ย ไม่มีเห็ดให้เก็บ เสียงนกร้อง นี่ไงเห็ด เจอหนึ่งดอก แต่ไม่รู้เห็ดอะไร นี่ กล้องไม่รู้มันชัดไหมอ่ะ เดี๋ยว เช็ดก่อน นี่เสียนี่ เร็วตื่น Mä en tiedä mikä tämä ก็เสียนี่ ป่าแบบนี้เหมือนเห็ดจะเยอะนะ แต่ <laughs> ให้เลย ไม่มีเห็ดเลย
Eläimen koulun.
นี่ก็ช้อน
Joku eläin asuu siellä. Tai joskus asunut. Ei ollut. Siellä puussakin on.
มีกาเดิน ส่องเดี๋ยวก็นี่หรอก ใครจะเจอ
Peuran luuhun.
ไม่สะ อ๋อ มีกา ดื้อนะ ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเห็ดเลย